มันติดซ้ายก่อนนะ
ถ้าถ้าแมวถ้าแมวไม่ดื้อ
ครับ
เราจะฉีดคนเดียวได้เลยแต่ถ้าแมวดื้อ
ก็ เปิดประชุมเลยเนาะ
เราอาจจะหาหมอหรืออะไรให้เขาขอ
ครับขอเปิดประชุมนะครับ เรื่องแรกจะให้แจ้งให้ทราบจะให้แจ้งเรื่องอะไร
แนวทางการดำเนินงานธนาคารขยะนี่เดี๋ยวเปิดวีดิทัศน์ให้ให้ชมใหม่นะคะ
อ่าอันนี้โอเคใช่ไหม
อันนี้เป็น มองเห็นอยู่นะคะ
การบริหารพื้นที่ เจ็ด ตันต่อวัน เนื่องจากมีอุตสาหกรรมการทำเหมืองหินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักในการขับเคลื่อนที่ และจำนวนประชากรภายนอกพื้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกันเพิ่มมากขึ้นในทุกปี ส่งผลให้เกิดปริมาณขยะขยะล้นเมือง สร้างมลพิษทั้งทางน้ำและทางอากาศ ทำลายภาพลักษณ์ที่สวยงามของเทศบาลตำบลหน้าพระลาน สร้างผลกระทบในทุกภาคส่วนให้ควบคุมปริมาณขยะได้ยากขึ้น นี่คือเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขเป็นอันดับต้นๆ การบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางปัญหาและให้ความสำคัญของสถานการณ์ขยะล้นเมือง จึงได้จัดตั้งโครงการธนาคารขยะชุมชนขึ้นแผนการดำเนินงานจากการเห็นสภาพปัญหา ร่วมกันคิดค้นวิธีการ แนวทางในการจัดการปัญหา เพื่อสร้างข้อตกลงและกำหนดทิศทาง การบริหารจัดการธนาคารขยะทำได้โดย การจัดตั้งคณะกรรมการที่มาจากตัวแทนของทุกภาคส่วน เพื่อเป็นผู้ควบคุมดูแลและบัญชีให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญในโครงการธนาคารขยะชุมชน มีการเตรียมพร้อมและดูแลรักษาอุปกรณ์ รถเก็บขยะให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมไปเพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้ปฏิบัติงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดตั้งให้มีกองทุนธนาคารขยะชุมชน
แรก เข้าวาระที่สาม อันนี้คือวาระที่สามแล้วก็เป็นวาระที่สี่ เชิญต่อเลยวาระที่สี่
แนวทางการดำเนินงานธนาคารขยะชุมชน ก็ ก็ คือเราในการขับเคลื่อนธนาคารขยะชุมชนทำหน้าที่ในการออกระเบียบว่าเราจะจัดสวัสดิการให้ให้แก่สมาชิกเราจะจัดสวัสดิการอะไรให้เขา เช่นบางที่เขาก็จะ เป็นเงินปันผลสมมติว่าเรารับสมัครสมาชิกสมาชิกเอาขยะมาขายที่เรา เราติดต่อร้านรับซื้อของเก่ามารับซื้อต่อต่อ